Special Show
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษาไว้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ่ย ลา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  ลา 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 ลาลา ลา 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้โห ขอต้อนรับนะครับ นี่คือครับวงร็อกหน้าใหม่ของค่ายโชว์ music แอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ครับ
เอาโล่ project ครับ
เอาโล่
อะไรนะ
เอาโล่
เลโก้ project เราชื่อว่า
เอาโล่ project
เอาโล่ project
นะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ดาวน์โหลดกันได้นะครับ รวมไปถึงติดตามกันได้ที่นี่เลย You Channel นะครับโทรทัศน์ของคนรักดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย รักเพลงรัก You Channel
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง